ธรรมะสวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันอีกนะครับในสายชั้นป หนึ่ง นะครับ วันก่อนที่เราเรียนไปนะครับเป็นอันตรายใกล้ตัวนะครับอาจจะเกิดในบ้านหรืออาจจะเกิดที่เธอนั่งเล่นอยู่แต่วันนี้ เราก็จะมาเรียนเหมือนกันนะครับเป็นอันตรายแต่เป็นอันตราย ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ ว่ามันอันตรายแบบไหนเดี๋ยวนักเรียนไปชมคลิปดูนะครับว่าเป็นแบบไหนครับ
โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตอน สิบ จุดเสี่ยงในโรงเรียนที่มักเกิดอุบัติภัยกับเด็ก ตอนที่สอง อาคารเรียน บางโรงเรียนมีอาคารเรียนขนาดใหญ่ และมีความสูงหลายชั้น หากเด็กเผลอพลัดตกลงมาก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิต จึงต้องป้องกันความเสี่ยงนี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ คือ หากอาคารเรียนมีความสูงมากกว่าสองชั้น ควรจัดให้มีลูกกรงเหล็ก ปิดระเบียง ประตู หน้าต่าง เพื่อป้องกันเด็กปีนป่ายเล่นและพลัดตกลงมา ตู้น้ำดื่มหรือแทงน้ำ ได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆ ว่ามีเด็กนักเรียนดื่มน้ำที่ตู้น้ำเย็นแล้วถูกไฟช็อตเสียชีวิต หากไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำรอยอีก สิ่งที่โรงเรียนต้องทำก็คือ ติดตั้งสายดินเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่ว หมั่นตรวจสอบตู้น้ำดื่มให้อยู่ในสภาพปลอดภัย สอนให้เด็กใช้ตู้น้ำดื่มอย่างถูกวิธี สนามกีฬา สถานที่วิ่งเล่นและเล่นกีฬาของเด็ก หากมีหลุมมีบ่อ เด็กๆอาจสะดุดหกล้มจนบาดเจ็บได้ ดังนั้นต้องคอยหมั่นตรวจสอบสภาพสนามอยู่เสมอ อาคารที่กำลังก่อสร้าง หากสถานศึกษาไหนกำลังมีการก่อสร้างอาคารภายในบริเวณ ควรจัดทำรั้วกั้นหรือใช้ผ้าคลุมบริเวณที่กำลังก่อสร้างไว้ด้วย พร้อมกับติดตั้งป้ายและประกาศเตือนไม่ให้เด็กเข้าไปเล่นในบริเวณดังกล่าว เพราะเด็กอาจได้รับอันตรายจากวัสดุก่อสร้าง เช่นกระจก กระเบื้อง ตะปูเป็นต้น
จากที่นักเรียนดูคลิปไปแล้วนะครับอันตรายหรือจุดเสี่ยงต่างๆนะครับในโรงเรียนเรามีเยอะแยะนะครับนั่นคือเพียงตัวอย่างที่นักเรียนจะได้รับรู้นะครับได้เห็นว่าอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียน ทำใบงานการเรียนรู้ส่งมาที่เดิมนะครับ ก็หวังว่า เราจะต้องสู้กันต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ จนกว่าเราจะได้ ป้องกันและก็ปราบปรามให้โรคโควิดชนิดต่างๆหายไปจากประเทศไทยนะครับวันนี้ครูขอ จบการเรียนการสอนออนไลน์นะครับขอบคุณครับ